คลิปนี้เราจะมาถักเก็บชายเสื้อแล้วก็จะถักตุ้งติ้งตรงชายเสื้อนะคะ จะเริ่มถักนะคะ ตรงด้านข้างค่ะ เริ่มถักจากด้านข้างของตัวเสื้อนะคะ จะถักจากด้านซ้ายหรือด้านขวาก่อนก็ได้ค่ะ ตรงด้านข้างที่เป็นรอยหรือว่าจุดเชื่อมต่อนะคะ จุดเชื่อมต่อเสื้อชิ้นหน้ากับชิ้นหลังค่ะ เราจะเริ่มถักจากตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้ เมื่อแทงเข็มเข้าไปแล้วนะคะ ให้ดึงห่วงนะคะ ห่วงที่เราทำไว้ลอดผ่านค่ะ จากนั้นก็ดึงไหมลอดผ่าน1ครั้ง เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะถัก X ค่ะ ถัก X ลงไปในหลักถัดไปนะคะ ส่วนปลายไหมนะคะ เราก็ถักเก็บไปได้เลยค่ะ ในช่องนี้ก็ถัก X นะคะ ถัก X ในช่องนี้เหมือนกัน ต่อไปก็ถัก X ค่ะ ลงไปบนขานี้ ช่องต่อไปนะคะ ที่เป็นโซ่หนึ่งก็ถัก X เหมือนกันค่ะ แล้วก็ถัก X บนขานะคะ ถัก X บนโซ่ ให้ถักแบบนี้นะคะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ถักจนมันวนกลับมายังจุดเริ่มต้นนะคะ ก็คือถัก X อย่างเดียวค่ะ ถัก X ไปเรื่อยๆนะคะ จนมันวนกลับมายังจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ตอนนี้ถักวนกลับมายังจุดเริ่มต้นแล้วค่ะ ก็ให้ดึงปลายไหมนะคะ เผื่อไว้สำหรับเย็บเก็บปลายไหมค่ะ ตัดไหมได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็เก็บขอบชายเสื้อนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เสื้อตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครที่อยากจะใส่แบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปเย็บเชื่อมต่อกับกระโปรงก็จะเป็นชุดเดรสนะคะ สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะถักตุ้งติ้งนะคะ ตรงชายเสื้อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีวิธีในการถักยังไงค่ะ เราจะมาถักตุ้งติ้งนะคะ ตรงชายเสื้อกันต่อเลยค่ะ ก็ให้เริ่มถักจากจุดที่เราเริ่มเมื่อกี้นะคะ ที่เราถัก X นะคะ ที่เราถัก X วนรอบชายเสื้อ ให้เริ่มจากจุดเดียวกันเลยค่ะ ก็ให้ทำห่วงนะคะ ที่ปลายไหมไว้ก่อน ต่อไปก็ให้แทงเข็มนะคะ ลงไป บน X นะคะ หรือว่าบนหลักนี้ค่ะ หลักที่เป็นจุดเริ่มต้นที่เราถักนะคะ ที่เราถัก X รอบชายเสื้อค่ะ จากนั้นก็ดึงห่วงนะคะ ดึงห่วงลอดผ่าน เมื่อดึงห่วงลอดผ่านแล้วนะคะ ก็ให้ขึ้นโซ่ค่ะ ทั้งหมด 8 โซ่ ก่อนที่เราจะถักตุ้งติ้งนะคะ ให้นับ x ค่ะ ที่เราถักวนรอบชายเสื้อ ให้หารด้วย 6 หรือว่า 5 ก็ได้นะคะ ให้หารแล้วลงตัวค่ะ ตอนนี้ก็ถักครบ 8 โซ่แล้วนะคะ ตรงนี้เราจะถักโซ่ 8 โซ่ค่ะ ต่อไปนะคะให้พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็เราจะถักนะคะ ถักลงไป ในหลัก ให้เรานับนะคะ นับจากจุดเริ่มต้นค่ะ 1 2 3 4 ในหลักที่ 4 นะคะ ให้ถักพันหัวเข็มก่อน ถัก F นะคะ ถัก F ลงไปในหลักที่ 4 นะคะ เมื่อได้แบบนี้นะคะ ก็ให้ดึงไหมค่ะ ลอดผ่าน 2 ห่วง เราจะทำแบบนี้นะคะหรือว่าถัก F ค่ะ ลงไปในหลักเดียวกันทั้งหมดค่ะจำนวน 4F นะคะ ตอนนี้ก็ได้ไป 1F แล้ว ถักเพิ่มอีก 3F นะคะ พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ถักลงไปในหลักเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นF ที่ 2 ค่ะ ดึงไหมลอดผ่านแค่ 2 ห่วงนะคะ ต่อไป F ที่ 3 นะคะ ดึงไหมลอดผ่าน 2 ห่วงค่ะ ต่อไป F ที่ 4 ค่ะ ดึงไหมลอดผ่าน 2 ห่วง ทั้งหมดก็จะมีห่วงนะคะ 5 ห่วงอยู่บนเข็ม ให้ดึงไหมลอดผ่านทั้ง 5 ห่วงเลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้ถักโซ่ค่ะ 1 2 3 ทั้งหมด 4 นะคะ ถักเพิ่มอีก 1 เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไป เราจะถักเหมือนเดิมนะคะ ก็คือถัก F ค่ะ ถักลงไปในหลักนี้นะคะ ในช่องนี้ช่องเล็กๆ ช่องนี้นะคะ ก็ถักเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ ถักทั้งหมด 4F นะคะ ลงไปในหลักเดียวกัน ค่ะ F ที่4นะคะ เมื่อถักครบแล้วก็จะมี5ห่วงบนเข็มแบบนี้ค่ะ ให้ดึงไหมผ่านทั้ง5ห่วงนะคะ เมื่อได้แล้วก็ ถักโซ่1ค่ะ ดึงให้แน่นนะคะ จากนั้นก็พับค่ะ พับด้านบนลงมานะคะ ให้แทงเข็มลงไปตรงนี้ ตรงหลักนี้นะคะ ให้แทงเข็มไปตรงนี้ แล้วก็ให้ดึงไหมค่ะ ดึงไหมลอดผ่านเลย เป็นการถัก C นะคะ ตรงนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วค่ะ ก็ให้ถักโซ่ค่ะ 1 2 3 4 เมื่อได้แล้วก็ให้ถัก X นะคะ ลงไปในหลักที่6ค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะ ที่บอกว่าให้หาร6หรือ5ค่ะ ถ้าเราอยากให้ขามันห่างกัน6หลักก็ให้หารด้วย6นะคะ ถ้าอยากให้ห่างกันแค่5หลักก็ให้หารด้วย5ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถักตุ้งติ้งเสร็จไปแล้ว1อันนะคะ ก็ให้ใช้มือนะคะ ใช้มือช่วย บีบแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ตุ้งติ้งค่ะ ที่มันแบนๆ มันก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะ เป็นทรงเป็นตุ่มๆแบบนี้ค่ะ เราจะถักตุ้งติ้งแบบนี้วนรอบชายเสื้อเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูอีก1อันนะคะ เดี๋ยวจะถักให้ดูอีก1อันค่ะ ให้ขึ้นโซ่นะคะ ทั้งหมด8โซ่ก่อนนะคะ เมื่อได้8โซ่แล้วค่ะ ให้เราพันหัวเข็ม นับมานะคะ โซ่ที่4นะคะ นับลงมา ให้พันหัวเข็มแล้วก็ถัก F นะคะ ลงไปในโซ่ที่4ค่ะ ก็จะถักทั้งหมด 4F นะคะ ลงไปในโซ่เดียวกัน หรือว่า 4F ในหลักเดียวกันค่ะ นับลงไปนะคะ โซ่ที่4 1F นะคะ ต่อไปค่ะ F ที่2ถักลงในหลักเดียวกันนะคะ F ที่3นะคะ ต่อไป F ที่4ค่ะ เมื่อถักครบ 4F นะคะ ก็มี5ห่วงบนเข็ม ดึงไหมลอดผ่านทั้ง5ห่วงค่ะ เมื่อได้แล้วก็ถักโซ่นะคะ ขึ้นโซ่ 4 โซ่ค่ะ 1 2 3 4 เมื่อได้แบบนี้แล้วก็ให้ถัก F นะคะ ถัก F ลงไป ในช่องนะคะ ช่องที่อยู่ข้างบนช่องตรงนี้ค่ะ ให้ถัก F ทั้งหมด 4F นะคะ ลงไปในหลักเดียวกัน F ที่1 F ที่2 F ที่3 และ F ที่4ค่ะ เมื่อครบ 4F ก็จะมี5ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะ ดึงไหมค่ะ ให้ดึงไหมผ่านทั้ง5ห่วงเลย เมื่อได้แล้วก็ให้ขึ้นโซ่1ดึงให้แน่นนะคะ แล้วก็พับลงมาค่ะ พับลงมา ให้ถัก C นะคะ ถัก C ลงไป ในหลักนี้นะคะ ให้ถัก C ค่ะ ลงไปในหลักนี้ ดึงไหมลอดผ่านนะคะ เมื่อได้แบบนี้ก็ขึ้นโซ่ค่ะ ทั้งหมด4โซ่ 1 2 3 4ค่ะ เมื่อครบ4โซ่ก็นับไปนะคะ ให้เราถัก X ลงไปในหลักที่6ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ตุ้งติ้งมา2อันแล้วนะคะ ให้ใช้มือนะคะ ใช้มือบีบ ตุ้งติ้งมันก็จะเป็นตุ่มๆแบบนี้ค่ะ ให้ถักแบบนี้วนรอบนะคะ วนรอบชายเสื้อเลยค่ะ ตอนนี้เราถักวนกลับมายังจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดึงไหมค่ะ ดึงไหมเผื่อความยาวไว้สำหรับเย็บเก็บปลายไหมด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ สำหรับการถักตุ้งติ้งรอบชายเสื้อนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมื่อเราถักเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะของชิ้นงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราถักตัวเสื้อเสร็จเรียบร้อยทุกส่วนแล้วนะคะ คลิปต่อไปเราก็จะมาเย็บกระดุมกันนะคะ สำหรับเสื้อที่ถักเสร็จแล้วนะคะ เสื้อตัวนี้เราก็สามารถที่จะไปใส่กับกางเกง หรือว่าจะใส่กับกระโปรงก็ได้นะคะ เราจะใส่แยกชิ้นกันก็ได้ค่ะ ก็จะเหมือนในรูปนะคะ ในรูปที่อยู่ท้ายคลิปนี้ค่ะ หรือจะเอาไปเย็บติดกับกระโปรงนะคะ ทำเป็นชุดเดรสก็ได้ค่ะ สามารถที่จะใส่ได้หลายแบบนะคะ